สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น คลิปแนะนำการสร้างตัวป้อนข้อมูลนะครับ แล้วก็การ ทำงานกับตัวป้อนข้อมูลแบบเบื้องต้นนะครับ ตัวป้อนข้อมูลโดยปกติเนี่ยเราอาจจะรู้จักในชื่อของ text box หรือว่ากล่องข้อความธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าใน Xamarin เนี่ยมันจะใช้ชื่อว่า entry นะครับ ชื่อ tag นะครับ ชื่อ entry แบบนี้เลย แล้ว ถ้าอยากจะให้มันแสดงข้อความเป็นลายน้ำด้านหลังนะครับ ก็ต้องเรียกคุณสมบัติ placeholder มา แล้วก็ใส่ข้อความลงไปนะครับ ป้อนชื่อ ของคุณที่นี่ แล้วก็ปิดแท็กนะครับ ถัดมาผม สร้าง label มาอันหนึ่ง สร้าง label เอาไว้ แสดงข้อความไงนะครับ ใน label นี้ รอบนี้ผมขอใส่คุณสมบัติ name นะครับ ใส่ชื่อให้มันด้วย ตั้งชื่อให้ label นี้ ตั้งชื่อว่า label หนึ่งนะครับ แอล บี แอล หนึ่ง หน้าตาของ entry จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูก่อนรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค หน้าตาก็เนี่ยครับ ป้อนชื่อของคุณที่นี่นะมันก็จะมีเหมือนกับเป็นช่องกรอกข้อมูลนะครับ ถ้าเราแตะนะครับ สมมุติว่าแตะบนมือถือนะฮะ มันก็จะมีคีย์บอร์ดมาให้ เราก็สามารถที่จะป้อน พิมพ์อะไรแบบนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็ข้อความใน placeholder มันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลบทิ้ง มันก็ ถ้าลบทิ้งจนหมดนะครับ placeholder ก็จะกลับมาแสดงผลอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ใน ตัว ตัว entry เนี่ย tag entry มันก็มี event ที่มันรองรับนะครับ ก็คือการป้อนข้อมูลนะครับ ทีนี้การป้อนมันก็จะมี การป้อนอยู่สองอย่างนะครับ คือ คุณคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการป้อนข้อมูลนะครับ อันดับแรกเลยคือ text change นะครับ คือ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ ให้ให้ไปเรียกหรือไปทำงานต่อในฟังก์ชันนี้นะนะครับ สมมติว่า ผมตั้งชื่อว่า en Txt change change จึกแบบนี้ แล้วก็ event หนึ่งก็คือ event complete นะฮะ completed เนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ค่านะฮะเป็นสมมุตินะฮะตั้งชื่อว่า entry ก็เป็น en txt complete แล้วกัน โอเค text change นั้นเหตุการณ์ text change ทำงานเมื่อมีการป้อนข้อมูลลงไปในช่องกรอกข้อความนะครับ ทีนี้รอบนี้ผมใช้วิธีการสร้างฟังก์ชันเองนะครับ en text change นะฮะผม copy ไว้ก่อนก็ได้ จากนั้นผมเรียกไฟล์ main page xaml cs นะครับที่อยู่ใน solution explorer นะครับเดี๋ยวคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วใน class main page เนี่ยผมก็เพิ่มฟังก์ชันเข้าไป เพิ่ม method เข้าไปนะครับ สมมติเป็น void นะครับ void en text change นะครับ แล้วก็ argument สองตัวที่ต้องใส่ก็คือ object นะครับ object sender อีกตัวหนึ่งก็คือ event ปกติจะเป็น event argument นะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะใช้ event ของ text ไม่มี text อ่านี่แหละครับ ใช้ text text cell text change อ่านี่ text change event argument แล้วก็ผมตั้งชื่อตัวแปรไว้ว่า e นะครับ แล้วก็เปิดบล็อกปีกกาเปิดปิดแบบนี้นะครับ จากนั้น มันขึ้นแถบเขียวๆนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์เรายังรันอยู่นะครับ เดี๋ยวผม stop ก่อน โอเค จากนั้นเนี่ย ผมสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ นะครับ string ot นะครับ ข้อความเดิม otext นะครับ string ot มีค่าเท่ากับ event dot otext value นะครับ อันนี้เป็นข้อความเดิม ประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งคือ nt new text นะครับ รับค่ามาจาก event dot new text value แบบนี้ แล้วให้ label หนึ่งนะครับทำการอ่านค่าข้อมูลนะครับ ข้อความก่อนหน้า นะครับบวกด้วยตัวแปร โอ ที ประกาศแบบทีเดียวเลยแล้วกันนะ ข้อความ ปัจจุบัน โคลอนนะครับ บวกด้วย เอ็น ที แบบนี้ โอเค จากนั้น จากนั้น รันเลยแล้วกันนะครับ อะไรเอ่ย เขาบอกว่า event handle ตรงนี้ text change อ๋อ คือ complete ยังไม่ได้ใส่ โอเค นะครับ อ่ะ เขาเตือนมาให้ใส่ก็ใส่ซะหน่อยละกัน ยังไม่ได้ใส่ฟังก์ชันของ en text complete นะครับ อ่ะ ผมประกาศเป็น เป็นบล็อกเอาไว้ก่อนแล้วกัน ปกติจะเป็น event argument นะครับ ประกาศแค่นี้ก่อนนะครับ จะ run text change ก่อน โอเค เสร็จแล้วนะครับ นะป้อนชื่อของคุณที่นี่นะครับ สมมุติว่า ผมใส่ชื่อนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมใส่ มันตัวมันเล็กเนาะ อ่ะ ผมซูมไปแล้วกัน นะครับ ผมป้อน ผมป้อนขอไข่นะ ผมจิ้มขอไข่ไปทีหนึ่งนะ ข้อความก่อนหน้าก็จะว่างๆนะครับ ข้อความปัจจุบันคือขอไข่ นะผมใส่ชื่อวแหวน นะครับ ข้อความก่อนหน้าก็จะเป็นขอไข่ ข้อความปัจจุบันก็จะเป็นขอวอนะครับ นะไม่เห็นการ์ดนะมันก็จะ แสดงให้เห็นนะครับว่ามันก็รับรู้เหตุการณ์ นะครับ ว่า อะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังอย่างเงี้ยนะครับ ข้อความก่อนหน้าเป็นงี้นะ ข้อความปัจจุบันเป็นแบบนี้นะนะครับ นะครับ เป็นต้นนะครับ นะครับ มีตัว มีตัวช่วย เดาความหมายให้ด้วย นะครับ ขวัญชัยนะครับ แต่ว่า เออ <laughs> นามสกุลไม่ใช่ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเห็นไหม text change คือเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงของข้อความ นะฮะให้มันทำอะไรล่ะนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ก็คือทำการอ่านค่านะครับ ค่าก่อนหน้าค่าปัจจุบันอะไรเงี้ยนะฮะ ทีนี้ อีกค่าหนึ่งก็คือ en text complete นะครับ ทำงานตอนไหนทำงานเมื่อคุณ ทำการป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็ กดกดปุ่ม ตกลงหรือว่าปุ่ม enter หรือปุ่ม ที่ใช้ในการส่งข้อความไปยังระบบอะไรแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้พูดถึงลักษณะมือถือนะฮะ จะทำงานยังไงสมมติผมประกาศตัวแปร string ที่มีค่าเท่ากับ เนื่องจากว่าตัว entry เนี่ยผมไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้กำหนด name ให้มันนะครับผมก็เลยต้องเรียกมันแบบนี้นะครับ เรียกชื่อ class entry นะครับ entry ตัวที่เป็นตัวส่งข้อมูลมาก็คือ sender นะครับ ตัวนี้ที่มีข้อความข้างในก็คือ dot text นะฮะ แล้วให้ label หนึ่งนะครับ เอาไปแสดงผล โดยการ ใส่เรียก label หนึ่ง dot text แล้วก็บอกว่า คุณส่งข้อความ ว่า แล้วก็บวกด้วยตัวแปร t แบบนี้แหละ นะครับแล้วทำการ restart ใหม่นะครับ อืมโอเคอ่ะสมมติผมพิมพ์ข้อความนะครับ hello นะครับ xamarin form entry เห็นไหมครับว่า อพอเราพิมพ์เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ text change นะครับทั้ง old value new value มันก็ทำงานได้ตามปกตินะครับแต่ว่า complete ไหมมันจะไม่ complete นะครับมัน complete เมื่อ เรากดปุ่ม ตกลงหรือปุ่มโอเคในคีย์บอร์ดของเรานะครับ ผมคลิกปุ่มเขียวนะครับ เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นข้อความที่บอกว่าคุณส่งข้อความว่า hello xamarin form entry นะครับ พอเรา พิมพ์ข้อความ นะครับ นะครับ แล้วกดปุ่มส่งนะครับ มันก็จะไปเรียกให้ฟังก์ชัน en text complete ทำงานนะครับ คุณส่งข้อความว่า test หนึ่ง สอง สาม นะครับ ดังนั้นข้อความมันทำให้ข้อความของ text change หายไปด้วยนะครับนะฮะนี่ก็เป็นลักษณะการทำงานของช่องกรอกข้อมูลของ Xamarin Form นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีคุณสมบัติเพิ่มเติมที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับ entry นะฮะผมขอขอ enter มานะครับ ขอ enter ตัดตัดบรรทัดลงมาหน่อยอ่าโอเค คุณสมบัติ max max length นะครับ เอาไว้จำกัดจำนวนข้อความเอ่อขอโทษนะ เอาไว้จำกัดจำนวนตัวอักษรนะครับที่จะป้อนลงไปในช่อง entry อันนี้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติ is password นะครับอ่ะ is password เนี่ยหมายความว่าสิ่งที่เราข้อมูลที่เราป้อนลงไปเนี่ยเป็นรหัสผ่านใช่ไหมนะครับ ถ้าเรากำหนดตรงนี้เป็นจริงเนี่ยมันก็จะทำการใส่ mask มาให้นะครับ ใส่ mask ก็คือมันจะบังตัวอักษรนะครับโอเค ทีนี้สมมติใส่ข้อความลงไปนะครับ เห็นไหมครับ คือมันมันมันจะเห็นเป็นข้อความอยู่แหละ แต่ว่ามามันจะทำการเปลี่ยนให้เป็นจุดๆที่หลังเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แต่เราก็ยังคงอ่านข้อความออกมาได้ด้วยด้วยคำสั่งพื้นฐานธรรมดานะครับ เพราะจริงๆแล้วมันก็คือ text นะครับตอนนี้ผมใส่ไปสิบตัวอักษรแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ขยับไปอีกแล้วนะครับใส่ได้แค่นี้นะครับ ตามคุณสมบัติ max length แล้วก็ตามคุณสมบัติ is password นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็น false นะครับทีนี้ผมเปลี่ยนเป็น false มั่งนะครับนะครับนะลองป้อนดูนะครับ รอบนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ใส่ตัวอักษรเข้าไปได้สิบตัว โอเคนะครับสำหรับ entry นะครับ การทำงานกับ entry หรือหรือช่องกรอกข้อมูลแบบเบื้องต้นนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ